ตั้งแต่จำความได้ฉันไม่เคยเห็นหน้าพ่อหน้าแม่เลย ตั้งแต่เล็กจนโตฉันถูกเลี้ยงดูโดยป้าที่เป็นสาวประเภทสองป้าบอกว่าแม่ของฉันเสียตั้งแต่ที่ฉันเกิดมาลืมตาดูโลกได้เพียงไม่กี่วัน ส่วนพ่อของฉัน ป้าไม่เคยเอ่ยถึงเลย หลายครั้งที่ฉันขอให้ป้าเล่าเรื่องพ่อให้ฟัง แต่ป้าก็บ่ายเบี่ยงมาโดยตลอด ฉันเลยไม่รู้ว่าปัจจุบันพ่อของฉันเป็นตายร้ายดียังไง นี่ก็ใกล้วันเกิดแล้ว ฉันจะขอให้ป้าเล่าเรื่องพ่อให้ฟังอีกครั้ง ถือว่าเป็นของขวัญวันเกิดแล้วกันนะ Happy Birthday นะจ๊ะมิวกี้ ป้าขอให้หนูมีความสุขมากๆนะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็เป็นเด็กดีของป้าตลอดไป ขอบคุณค่ะป้า ป้าเลี้ยงหนูมาเป็นอย่างดีเลยจนหนูไม่รู้จะตอบแทนบุญคุณป้ายังไง ป้าไม่ต้องการอะไรตอบแทนเลยจ้ะ ขอแค่หนูใช้ชีวิตอย่างมีความสุขก็พอ ค่ะป้าว่าแต่ปีนี้อยากได้อะไรเป็นของขวัญวันเกิดละจ๊ะ เออ อำอึ้งแบบนี้แสดงว่าของขวัญที่อยากได้ต้องแพงแน่ๆเลย อยากได้อะไรก็บอกป้ามาได้เลยนะ ป้าให้หนูได้หมดทุกอย่างไม่ต้องเกรงใจ เออหนูไม่อยากได้ของขวัญที่มีราคาแพงหรอกค่ะ แล้วหนูอยากได้อะไรล่ะลูก หนูอยากรู้แค่ว่าพ่อของหนูเป็นใคร ป้าคงบอกหนูไม่ได้หรอก ป้าขอโทษนะ เรื่องบางเรื่องไม่รู้ก็ยังจะดีสักกว่าทำไมหรอคะป้า มันร้ายแรงขนาดนั้นเลยเหรอ พ่อของหนูเขาเป็นคนไม่ดีหรอคะ หรือว่าเขาเป็นโจรฆ่าคนตาย หรือว่าเขาติดยา หรือเขาไปทำอะไรไม่ดีมา ป้าเลยไม่อยากให้หนูรู้เรื่องของเขาขนาดนี้ ป้าค่ะหนูขอร้องล่ะ ช่วยเล่าเรื่องพ่อให้หนูฟังที แน่ใจนะว่าอยากรู้ว่าพ่อของตัวเองเป็นใคร แน่ใจค่ะหนูอยากรู้จริง ๆ หนูไหว้แล้วนะคะ ป้า ช่วยเล่าเรื่องพ่อมาเถอะ ไม่ว่าพ่อหนูจะเป็นอะไรหนูก็รับได้หมด เป็นโจรหนูก็รับได้ หนูก็แค่อยากรู้เรื่องพ่อบ้างเท่านั้น อยากรู้ข่าวคราวเขาบ้าง ไม่รู้ว่าเขาเป็นตายร้ายดียังไง พ่อของหนูก็คือป้าเอง ฮะ อะไรนะคะ พ่อของหนูคือป้าเอง นี่มันอะไรกันคะ หนูงงไปหมดแล้ว ป้าลองหนูเล่นหรือเปล่าเนี่ย ในเมื่อหนูอยากรู้ความจริง ป้าก็บอกหนูแล้วไง หนูเสียใจเหรอจ๊ะที่มีพ่อเป็นสาวประเภทสองแบบนี้ เปล่าค่ะ หนูแค่ตกใจแล้วก็สับสนนิดหน่อย ว่าป้ากับแม่มีหนูได้ยังไง ป้าช่วยเล่าเรื่องทั้งหมดให้หนูฟังได้ไหมคะ อ่ะ เดี๋ยวป้าจะเล่าให้ฟัง ย้อนกลับไปในช่วงอดีต ป้ากับแม่ของหนูเป็นเพื่อนสนิทกัน พวกเรารักกันมาก ป้าเป็นกระเทยตั้งแต่เด็ก ส่วนแม่หนูก็เป็นทอมตั้งแต่เกิด เราสองคนตัวติดกันมาก เรียนประถมก็เรียนด้วยกัน เรียนมัธยมก็เรียนด้วยกัน กระทั่งเรียนมหาลัยก็ยังเรียนด้วยกันอีก จนกระทั่งวันที่เราเรียนจบมหาลัย ป้ากับแม่ของหนูก็ไปสังสรรค์กัน แล้วเราสองคนก็เมามาก นี่แกหยุดกินเหล้าได้แล้ว แกเมามากเกินไปแล้วนะ ฉันไม่หยุดแกจะทำไมว่าแต่ทำไมแกดูไม่เมาเลยอ่ะ อ่ะฉันแบ่งเหล้าให้แก แกจะได้เมาเป็นเพื่อนฉัน ก็ได้ก็ได้ เมาก็เมาด้วยกันนี่แหละ ด้วยพิษแอลกอฮอล์ทำให้แม่ของหนูกับป้า เมาจนขาดสติ ป้าเห็นแม่ของหนูเป็นผู้ชาย ส่วนแม่ของหนูก็เห็นป้าเป็นผู้หญิง แล้วเราสองคนก็พลาดมีอะไรกัน งั้นก็แสดงว่าหนูไม่ได้เกิดจากความรักหรอคะ หนูเกิดมาจากความผิดพลาดของแม่และป้า ตอนแรกก็เป็นแบบนั้น แต่สุดท้าย ป้าและแม่ของหนูก็รักหนูนะจ๊ะ เฮ้ยแก ฉันท้องว่ะ เราจะเอายังไงเดนี่แกพูดจริงเหรอ ก็จริงนะสิ เนี่ยที่ตรวจครรภ์ขึ้นสองขีดเนี่ย หรือว่าฉันจะทำแท้งดี เราไม่ได้ตั้งใจให้เขาเกิดมานะ แกทำแท้งไม่ได้นะ ถึงเขาจะยังไม่ได้เกิดมาลืมตาดูโลก แต่เขาก็เป็นคนเหมือนกับเรา ถ้าแกไม่อยากเลี้ยงเด็กคนนี้ก็ไม่เป็นไร ให้เขาเกิดมาเถอะ เดี๋ยวฉันเลี้ยงคนเดียวก็ได้ เฮ้ยได้ยังไง เด็กคนนี้เขาก็เป็นลูกฉันเหมือนกัน ฉันจะเลี้ยงเด็กคนนี้ด้วย ได้ งั้นเราสองคนจะเลี้ยงเด็กคนนี้ด้วยกันนะ พวกเราได้ลูกสาว ถ้าอย่างนั้นฉันจะตั้งชื่อเด็กคนนี้ว่ามิลกี้เวย์ละกัน ดีๆๆชื่อเพราะฉันชอบ มิลกี้ลูกแม่ แม่บุญน้อยเหลือเกิน ระหว่างที่ตั้งครรภ์แม่ป่วยเป็นโรคร้าย หมอแนะนำให้แม่ยุติการตั้งครรภ์เพื่อที่จะได้มีชีวิตบนโลกนี้ไปอีกสิบปียี่สิบปี แต่แม่ไม่อยากทำแบบนั้น แม่ฝืนให้กำเนิดลูก ถึงแม่จะมีอายุสั้นลง แต่แม่ก็ดีใจที่แม่ได้ให้โอกาสหนูได้เกิดมาลืมตาดูโลก แม่คงอยู่เลี้ยงลูกช่วยพ่อไม่ได้ เดี๋ยวแม่จะไปรอลูกที่ทางช้างเผือกนะจ๊ะ แกอย่าพูดแบบนั้นสิ เราต้องได้เห็นลูกโตไปด้วยกันนะ ฉันรู้ตัวดีว่าฉันมีเวลาเหลืออยู่แค่ไหน ไม่รู้ว่าลูกโตลูกจะอายไหมที่มีแม่เป็นทอมแล้วก็มีพ่อเป็นกระเทย ทางที่ดีฉันว่าอย่าให้ลูกรู้เรื่องของพวกเราเลย ฉันไม่อยากให้เขามีปมด้อย ไม่ต้องห่วงนะ เรื่องทุกอย่างฉันจะเก็บเป็นความลับ ขอบคุณมากนะ ฉันฝากลูกด้วย ฉันคงอยู่ต่อไปไม่ไหวแล้ว ลาก่อน เรื่องทั้งหมดก็เป็นแบบนี้แหละจ้ะ ถ้าดวงวิญญาณแม่รับรู้หนูอยากจะบอกว่าหนูไม่เคยอายเลย ที่มีแม่เป็นทอมและมีพ่อเป็นกระเทย หนูซาบซึ้งใจด้วยซ้ำที่พ่อกับแม่อนุญาตให้หนูเกิดมา ตอนนี้หนูรู้ความจริงทั้งหมดแล้ว หนูไม่มีอะไรค้างคาแล้วค่ะ ต่อไปนี้จะให้หนูเรียกป้าว่าพ่อหรือแม่ดีคะ แล้วแต่หนูเลยจ้ะ ป้าเป็นทั้งพ่อและแม่ให้หนูได้อยู่แล้ว